สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจนะการเงินในบ้านเรานะครับ ไทยโดนภาษีการค้าจากทรัมป์นะครับไปแบบจุกๆนะครับ 36% นะครับก็เรียกว่ากระทบนะต่อธุรกิจส่งออกแล้วก็ SME นะเรียกว่าค่อนข้างมากๆเลยนะครับแบบกระอักนะฮะ แล้วก็จะส่งผลนะครับตามมาต่อการบริโภคภายในประเทศนะครับแบบซึมซุดนะครับในระยะเวลา นะครับ ยาวตามมา และอาจสุ่มเสี่ยงนะครับที่เศรษฐกิจไทยในครึ่งหลังปี 68 นะครับมีโอกาสติดลบนะครับหรือว่าเกิดการถดถอย และเข้าสู่สภาวะ Great Depression นะครับซึมในระยะต่อไปตามมา โอกาส GDP ในปี 68 นะครับอาจจะอยู่ราวๆต่ำกว่า 1% นะครับนะกว่าที่คาดการมา ก็เป็นไปได้นะครับหากสมมติฐานภาษี 36% เนี่ยยังคงมีอยู่ ก็มีข่าวแว่วข่าวลือนะครับว่าไทยเนี่ยอาจต้องแลกนะครับกับการตั้งฐานทัพของสหรัฐหรือไม่นะครับเพื่อต่อรองลดภาษีการค้านี้ นะครับลงมาอยู่ที่ระดับเดียวกันนะกับเวียดนามนะครับแล้วก็อินโดนีเซียประเทศคู่แข่งนะทางการค้าในกลุ่มอาเซียน ตรงจุดนี้ไทยก็ต้องชั่งใจผลประโยชน์ยุทธศาสตร์นะครับในระยะสั้นนะครับทางเศรษฐกิจให้ดีเมื่อเทียบกับยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในระยะยาวที่อาจพบกับหายนะนะหากโลกถลำเข้าสู่มหาสงครามโลกครั้งที่ 3 ในอนาคตนะครับในไม่เกิน 5 ปีนี้ ความจริงหลายอย่างนะครับ นะหากปรับแก้ไข นะโครงสร้าง ภายในของประเทศเราเองนะครับก็อาจจะนะสามารถทุเลานะผลกระทบนะจากความ ปั่นป่วนภายนอกประเทศได้ นะซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะทำมานานมากแล้วนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะโครงสร้าง ภายในประเทศของเราเองนะแต่แล้วเรายังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็จะเป็นโอกาสอันดีนะครับก็ได้นะที่ไทยจะใช้เป็นโอกาสนะครับในการ disrupt นะโอกาส disrupt คราวนี้เนี่ยนะครับนะในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับให้ลดช่องว่างแล้วก็ความเหลื่อมล้ำนะครับทางเศรษฐกิจ นะทางการเงินนะครับ ทางสังคมอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ นะเพื่อให้ ลดช่องว่างนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ลงนะเวลามันเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะได้ไม่ส่งผลกระทบนะครับกับคนส่วนใหญ่คนส่วนมากของประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่บวกนะครับก็เป็นโอกาสดีนะที่จะปรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ